ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ประจำวันที่ 25-31 สิงหาคม 2568 นะคะ เรามาดูกันค่ะ คลิปนี้เป็นแรนดอมคลิปนะคะทุกคน ไม่ใช่คลิปของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ให้ดูเป็นแนวทาง ให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ สำหรับคนที่ชอบดูดวงเนาะ เราก็ดูเป็นแนวทางไปนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดพุธกลางคืนในสัปดาห์นี้ เจอทั้ง Judgment และประกบหน้าด้วยไพ่เดท แอบเห็น The Tower ด้วยนะคะ อันเนี้ยคือเป็นไพ่ สองใบที่พอมารวมกันแล้วมันเป็นที่สุดของความ เลวร้าย ที่สุดของดวงตก Judgment น่ะ มันคือการ ไพ่ Judgment มันคือการประกาศกรรม มันคือการประกาศกรรมดีหรือประกาศกรรมชั่ว ทีนี้มันเป็นหน้าที่จะต้องแบบมาดูตัวที่ประกอบข้างเคียงค่ะ พอดีไอตัวที่มาประกบมันเป็นไพ่เดท เดทเนี่ยมันเป็นการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่ไพ่ที่ประกบข้าง Judgment ตรงเนี้ยมันเป็นไพ่ Justice Justice มันเป็นเรื่องของ ความยุติธรรม ไม่ว่าจะทำอะไรคุณจะได้รับความยุติธรรมเสมอ ถ้าณตอนนี้อะนะ มีไพ่ Justice ที่เข้ามาประกอบเนี่ยค่ะ มันแสดงถึง ในเรื่องของคดีความไหม มันแสดงถึงเรื่องปัญหาทางกฎหมาย หรือมันแสดงถึงเรื่องของสัญญาเอกสารที่มันเริ่มมีปัญหาแล้วมันจะต้องเข้ากระบวนการทางกฎหมาย อันเนี้ย หมอนิ้งจะบอกว่าสมมตินะ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจในสิ่งที่คุณทำลงไป คุณก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับคุณ คนที่ทำไม่ดีอ่ะ เขาจะ ได้รับผลกรรมของเขาเอง ไพ่เดทนี่มันคือไพ่ของจุดสิ้นสุดนะคะ มันเป็นการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ มันเหมือนกับว่า เราจะได้มาจัดการเรื่องที่มันไม่ค่อยดีอ่ะ ที่มันหมกเม็ดเอาไว้ที่มันค้างคา แล้วจัดการให้มันถูกต้อง ถูกต้องแบบล้างกระดานล้างบางไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ เริ่มต้นในระบบใหม่ บางคนก็คือ ถูกปลดออกจากงานโดยไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรม คุณอาจจะมีการฟ้องร้องร้องเรียนอะไรไปก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จะได้ความเป็นธรรมนั้นกลับคืนมา แล้วคุณก็จะได้ไปหาที่ทำงานใหม่ที่มันดี และมันโอเค และมัน work กว่านี้ใช่ไหม สำหรับในบางที่อ่ะ ถ้าสำหรับบริษัทที่ไม่ค่อยโอเคนะ ถ้าเวลามีปัญหาอะไรอ่ะ เขาจะส่งรายชื่อของพนักงานที่มีความผิดกระทำผิดหรือให้ออกเนี่ย กระจายไปในหลายๆบริษัท มันจะทำให้คนคนนั้นน่ะขาดโอกาสในเรื่องของการที่จะไปสมัครงานใหม่ แต่ทีนี้เนี่ย สมมติว่าถ้าคุณน่ะ ไม่ได้รับความยุติธรรมน่ะ แล้วคุณไปร้องเรียน คุณจะได้รับความยุติธรรมตรงนั้นกลับมา แล้วคุณก็จะสามารถไปสมัครงานและหางานทำงานได้เหมือนเดิม นะคะ ในคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัว ถ้าช่วงนี้คุณเกิดมีคดีข้อพิพาทอะไรก็ตาม เหมือนที่บอกตอนแรก ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณไม่ได้เอาแบบว่า สินค้าไม่ดีมาขาย คุณไม่ได้เอาสินค้าไม่มีอย.มาขาย คุณไม่ได้เอาสินค้าหนีภาษีเข้ามาขาย คุณไม่จำเป็นที่ต้องกลัว แต่ถ้าคุณทำผิดจริงตามนั้น หมอนิ้งการันตีได้เลยว่าคุณจะได้รับโทษ ที่เหมาะสม ใช้คำนี้นะคะ นะ คุณจะได้รับโทษที่เหมาะสม แต่ถ้าใครที่ทำดีมาแล้ว คุณถูกกลั่นแกล้ง ให้เจอสถานการณ์ที่ไม่ดี คุณจะได้รับความยุติธรรม และคุณจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตใน โลกปัจจุบันได้ปกติ คุณจะหางานทำได้ปกติเลยนะคะ ในบางคนที่เห็น มีอยู่หลายใบเหมือนกันนะ ที่เป็นไพ่ของการเดินทางนะคะ 1 เดินทาง 2 เดินทาง 3 เดินทางนะคะ 4 ปรับเปลี่ยน อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ในหลายๆคนคุณมีเกณฑ์การเดินทาง คุณถึงขั้นเดินทางไปต่างประเทศนะ บางคนอาจจะไปเรียนต่อ บางคนอาจจะไป ทำงานก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยดูในระยะสั้นๆเนาะ ประมาณ 3 ปีหรือ 5 ปีนะคะ เขาจะมีอายุประมาณนั้นนะ คุณอาจหรือบางคนอาจจะไป ทำงานใช้ทุน หรือบางคนอาจจะเป็นนักเรียนทุนที่ไปเรียนในต่างประเทศก็ได้ มันก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ หรือบางคนที่แบบว่าอยากจะไปทำงาน คุณสามารถไปทำงานระยะสั้นๆได้ แต่ขอบอกเลยนะว่า คุณต้องไปแบบถูกต้องนะคะ มีวีซ่า มีพาสปอร์ต ให้ครบนะ แล้วก็อยู่ตามเวลาให้ครบ พอถึงเวลากำหนดกลับคุณต้องกลับนะคะ อันนี้คือโอเค คุณจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณ ไม่มีเอกสารที่ถูกต้องในการเดินทางไปทำงาน คุณจะ มีประวัติและ ถูกดำเนินคดีกลับมาทันทีเลย ไม่ใช่แค่นำกลับมาอย่างเดียวนะ มันจะมีการดำเนินคดีความด้วยนะคะ เนอะ The Tower มันก็เหมือนกับคล้ายๆตัวนี้ มันจะเป็นการล้างหน้ากระดานทุกอย่างเลย เห็นไหมเป็นไพ่แบบตึกพัง ฟ้าผ่าฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบางคนนะเหมือนให้ระวังนะคะสองใบนี้ ให้คุณระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุการบาดเจ็บนะคะ เข้าวัดเข้าวาไม่เข้าใช่ไหม <laughs> สวดมนต์อยู่บ้านก็ได้ค่ะสวดมนต์อยู่บ้านก็ได้นะคะขอพรพ่อแม่ เนาะล้างเท้าพ่อกับแม่ให้ท่านให้พรให้นะคะแล้วก็ทำทานก็ได้ค่ะให้กับโรงพยาบาล การสร้างโรงพยาบาลการสร้างห้องน้ำการสร้างโรงเรียนนะคะ ให้ เขาเรียกว่า ให้อาหารหมาแมวจรจัดเนาะหรืออาจจะแบบโอนเข้าไปในมูลนิธิที่เรารู้สึกว่าเราโอเค ก็ได้ในการแบบสัตว์หรือไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ นะคะหรือทำบุญลงศพก็ได้ บริจาคผ้าห่อศพก็ได้ค่ะทำบุญลงศพนะตรงเนี้ยไม่ต้องทำแบบทั้งใบทั้งหมดนะคือเราไปทำแบบรวมๆก็ได้ค่ะ แล้วก็มีผ้าห่อศพซะหน่อยนึงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะมันอาจจะทำให้คุณดีขึ้นแล้วก็ชีวิตคล่องขึ้นก็ได้เพราะหมอนิ้งดูแล้วอะ ชีวิตคุณค่อนข้างจะติดขัดแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะจ๊ะแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าทำอะไรพวกนี้ผ่านกระบวนการอะไรพวกนี้เสร็จแล้วอะค่ะสุดท้ายแล้วคุณจะดีเพราะฉะนั้นหมอนิ้งมองว่าในหน้ากระดานเนี้ย น่าจะเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์แล้วถูกใส่ร้าย แล้วสุดท้ายแล้วคุณได้รับความยุติธรรมแล้วคุณก็จะกลับมายิ้มได้และมีโอกาสที่ดีๆรอคุณอยู่นะคะอันนี้ถือว่าเป็น หมอนิ้งพูดเป็นภาพรวมเลยก็แล้วกันเนาะทั้งเรื่องแบบส่วนตัวการงานความรักการเงินนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปเจาะกันอีกทีนึงสำหรับในช่องทาง TikTok นะคะขอหยุดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคนที่ดูในช่องทางต่อไปนะคะสักครู่สามารถฟังต่อได้เลยนะคะ เราจะมาเจาะในเรื่องของการเงินกันก่อนเนาะพื้นดวงไม่มีเหรียญขึ้นเลยนะคะ <coughs> นี่ มีใคร <laughs> จะพูดเรื่องการเงิน มีใครติดสินบน บนบานศาลกล่าวแล้วยังไม่ได้ไปแก้บ้างไหม ขึ้น นะคะเนี่ยเขาจะขัดเรื่องการเงิน ขัดเรื่องการเงินขัดอะไรที่มันจะต้องแบบดีๆเข้ามานะคะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก ประมาณนั้นเลยอะ เนอะ แต่ แต่บางคนที่ทำเหมือนที่หมอนิ้งบอกไปแล้วที่ไปสะเดาะเคราะห์แก้เคล็ดอะไรแล้วอะค่ะ อาจจะพอทำให้ชีวิตอะพลิกจากร้ายกลายขึ้นเป็นดีได้เพราะว่าใน1 2 3 4 5เนี่ย5ใบเนี่ยมี1ใบที่ไม่ดีนั่นถ้าอีกในหนึ่งถ้าคุณไม่เคยไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลย แล้วหรือคุณยังไม่ได้แก้บนอะไรอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าแสดงว่าคุณอาจจะไม่ได้ติดสินบนอะไรก็ได้นะแต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงนิสัยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพฤติการต่างๆแล้วจะดีขึ้น นะเนี่ยมันมีหนึ่งไม้อยู่เนี่ยค่ะ นะการเงินน่ะ อาจจะพอมีเข้ามาอยู่หนึ่งถ้วยแต่ หนึ่งคือหนึ่งถ้วยกับหนึ่งไม้อ่ะมันเป็นอะไรที่มันยังพอมีความโชคดีอยู่บ้างอ่ะแต่มันก็ไม่ได้โชคดีมากมายอะไรขนาดนั้น นะคะเพราะฉะนั้นลองทำดูก่อนลองไปสะเดาะเคราะห์แก้กรรมนั่นนู่นนี่ดูก่อนเอาแบบง่ายๆที่ตัวเองสามารถทำได้ที่ไม่ต้องแบบ ใช้ปัจจัยหรือใช้เงินทองเยอะๆนะคะสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาก็ได้เอาแค่นั้นถ้าคนที่ไม่มีจริงๆแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า อยากไปทำจริงๆอะอยากจะแบบบริจาคโลงศพผ้าห่อศพอะไรประมาณนี้ค่ะหรือช่วยเหลือคนพิการก็ได้นะหมาแมวพิการให้อาหารสัตว์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะลองไปทำดูแล้ว พอปรับตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะดีขึ้นในเรื่องของการเงินการทองเพราะว่าพื้นดวงเนี่ยไม่มีเลยเรื่องเหรียญเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของการทำงาน การทำงานของคุณน่ะมัน จริงๆอ่ะมันเหมือนดูดีนะถ้าเป็นคนภายนอกมอง มันเหมือนดูดีมันเหมือนเป็นการทำงานที่มันมีความมั่นคงพอสมควรแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะไส้ในอ่ะไอคนที่อยู่ข้างในอ่ะอาจจะมองว่ามันก็ไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นแล้วแถมมันก็ยังมีความลำบากใจแล้วมันก็ยังมีเรื่องกดดันในเรื่องของการทำงานอีก ทีนี้ก็คือพอกลับมาดูในไพ่พื้นดวงอะค่ะ ที่จริงอะถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานหรืออะไรก็ตามคุณสามารถทำได้คุณจะย้ายงานคุณจะเปลี่ยนงานคุณจะลาออกจากงานคุณก็ทำได้คุณจะเปลี่ยนธุรกิจก็ได้คุณอยากจะปิดกิจการคุณอยากจะเลิกขายสินค้าตัวนี้ไปคุณก็ทำได้แล้วคุณหาสินค้าเข้ามาขายใหม่คุณก็ทำได้ บางทีมันไม่ต้องสต็อกอะไรเยอะๆบางทีมันไม่ต้องสต็อกอะไรเยอะๆของอ่ะมันก็สามารถที่จะขายได้นะคะยังไม่ต้องทำในเรื่องของหน้าร้านคุณทำออนไลน์ได้ก่อนเลยอะไรเงี้ย ทำ ธุรกิจออนไลน์ได้ก่อนเลยเล็กๆน้อยๆแบบซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปที่จริงมันมีช่องทางเยอะแยะมากมายในณสมัยนี้แล้วแต่ว่าคุณจะประยุกต์ทำได้หรือเปล่าถ้ามันทนกับที่เดิมไม่ได้ทนกับความเป็นอยู่เดิมๆไม่ได้คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยน หมอนิ้งมองว่ามันเป็นการที่คุณทิ้งโอกาสดีๆนะคะ ไอ้สิ่งเดิมๆอ่ะมันไม่ได้ดีเสมอไป ถ้าสิ่งเดิมๆมันดีเสมอไปอ่ะ โลกนี้มันจะพัฒนา มีอะไรอะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมายไหมอะ <laughs> เพราะมันต้องดีได้กว่านี้ไง ใช่ไหมอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ต่อไปความรักค่ะ เอาคนมีคู่ก่อน คนมีคู่ช่วงนี้ก็จะอาจจะสะดุดเรื่องความรักนิดนึงนะคะ บางคนบางคู่ก็ <coughs> อาจจะเป็นพ่อแง่แม่งอนละ นะ แยกกันอยู่แล้วนะคะ เดินทางกลับบ้านใครบ้านมันแล้ว เป็น อาจจะเป็นเรื่องของการที่แยกกันอยู่อะแต่ทั้งที่ก็ยังมีใจที่รักกันอยู่นะใบเนี้ย เหมือนมีใจที่รักกันอยู่แหละ แต่ว่า มันมี หลายๆอย่างที่มันทำให้อยู่กันไม่ได้ แบบ ความรักหรือครอบครัวทั่วไปอะมันทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ถามว่าจริงรักไหม The Lover มันคือไพ่ที่รักมากนะคะ แต่ มันถึงทางตันแล้วก็คือ แก้ไขปัญหาโดยการแยกกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันอีกทีนึงนะคะในคนโสดตอนนี้เหมือนคุณกำลังหนีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อาจจะเป็นคนรักคนเก่าของคุณที่กำลังพยายามกลับมา ตามหาคุณ มาตามรังควานคุณ มาตามง้องอนคุณ แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคแล้ว เพราะว่ามันปรับกันมาจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้วอย่างเงี้ยซึ่งคุณ ก็ไม่ได้แบบมีใจให้เขาเท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณอยากให้มันจบนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ จบก็จบค่ะ นะ อ่ะไตร่ตรองตรึกตรองกันให้ดีให้ตกผลึกนะคะ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะบางเรื่อง มันต้องอาศัยเวลาเป็นตัวช่วยอย่างอันเนี้ย ใบเนี้ยค่ะ 6 ดาบเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นการหลบหลีกหลบลี้หนีไป ไปซ่อนตัวไปซ่อนเร้นก่อน แล้ว ปล่อยให้เวลามันเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาให้เรา โดยที่เราไม่ต้องออกความคิดอะไรเลย ให้เวลามันเป็นไปเอง ให้คนอื่นมันแก้ไปเอง นะคะ แล้วเราค่อยมานั่งรอดูผลทีหลัง อันเนี้ย ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะ ครบ <laughs> ทายเพลิน โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคลิปของสัปดาห์นี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของสัปดาห์หน้านะจ๊ะ